ดิค่ะวันนี้เยิบมาเที่ยวมาเที่ยวงานมีร้านเยอะมากมีขนมขาย,ยอ้ยมสยีสวิทเพื่อทัวเฟิร์สอยก เยอมากอันนี้เป็นร้านของหวาน

อันนี้ก็จะเป็นพวกถุงพ้าพวกหมวก

สกเกท,ที่ตัวกูพอพอหอนมโทรศัพทหยอกสตหอยพอโอ,อ,อ้อันนี้พวกหมวกพวกอะไรเยอะมากอันนี้ก็จะเป็นถุงเท้า สวยมากค่ะอันนี้ก็จะเป็นของ

เราพูดเข้าไม่ถึงนะคะเดี๋ยวมาอีกเอออุ่นสุกุนชักช้านส่ย่า อันนี้จะเป็นคุกกี้โอเควาฮาเวดเดอร์อะไรวะเดฮาเวดเดอร์วานอฟเฟดีวานอสลุดชินยุน โซนนั้นก็ยังเปิดพี่จีโอ้โหสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องชาวไทยเป็นไงมั่งคิดถึงมากเคืองมากเลยนะไม่ตอบสวัสดีค่ะไม่ตอบไหนมาเที่ยวโอ้ย เหมือนเดิมสภาพปกติยากมากเรียนใช่ไหมปึกเหมือนเดิมค่ะแต่มีคนไทยช่วยเยอะดีแล้วดีหนูเห็นเรียนยากอยู่นะส่งไปส่งไปตัวเองเอาเฟซบุ๊กมาแล้วก็ส่งเฟซเมสเซจมันดีกว่าใช่ไหมดีกว่ามันช้ามากถ้าพี่ส่งแบบรูปอะไรเงี้ยมาหนูจะไม่ได้ตอบนะหนูเห็นแล้วขอบคุณมากนะที่เรียกเนี่ยสายตัดสั้น โชคดีนะกูวิกเคนไช่ที่เมืองข้าขอบคุณค่ะเออมินคามาลาติอีสคูลอยา

Oh, that's yeah, are A small club. ชาวิชาติเตดียเสวยมากไปนยลก Thank you. โอ้โหซีดานสวยมากโอ้โห

วิกโก้วิกโก้เน้นสเก็ตวิกโก้เน้นข้ามสิ่งข้าเลยมันน้อยแล้วกันจะกลับไปนอนกอดที่บ้านอีกเดือน

แค่นี้ก่อนนะคะพบคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะทุกสลป